สวัสดีค่ะนักเรียนนี่คลิปที่ 6 แล้วนะคะครูอยากให้นักเรียนย้อนกลับมาดูหน้านี้เนาะหน้าที่ครูบอกว่าเบสแก่คืออะไรบ้างเบสแก่ก็คือเบสของหมู่ 1 และหมู่ 2 ก็แปลว่าหมู่ 1 ที่ตามด้วย OH แล้วก็หมู่ 2 ที่ตามด้วย OH ห้อย 2 นะคะ ที่ครูค้างไว้เนาะที่ครูบอกว่าเอ๊ะแบเรียมกับเรเดียมเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะคราวนี้ครูได้ปรึกษากับผู้รู้แล้วนะคะ ได้ปรึกษากันแล้วพบว่า ตกลงแล้วก็คือเรเดียมเนี่ยเป็นธาตุกัมมันตรังสี ดังนั้นก็แปลว่าไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เบสแก่ ส่วนแบเรียมอันนี้เป็นเบสแก่ได้ค่ะ เป็นเบสแก่ โอเค หน้านี้พอแล้วนะคะ ต่อไปไปดูที่การคำนวณ pH เนาะครูค้างไว้ที่การคำนวณ pH pH เราสามารถหาได้จากความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนและความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน ครั้งที่แล้วครูสอนไว้แล้วว่ากรดแก่มันก็จะแตกตัวให้ไฮโดรเนียมไอออนเท่านั้นด้วยกรดแก่เข้มข้นเท่าไหร่แตกตัวให้ไฮโดรเนียมไอออนเท่านั้น เบสแก่เข้มข้นเท่าไหร่ก็จะแตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออนเท่านั้นด้วย ทีนี้เรามาดูที่การหา pH ของกรดแก่เบสแก่นะคะ pH ย่อมาจาก potential of hydrogen ion potential แปลว่าที่อาจจะเกิดขึ้น ก็แปลว่ามันก็แปลว่าไฮโดรเจนไอออนหรือโปรตอนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ใช้บอกค่าความเป็นกรดเป็นเบสของสารละลายเนาะ pH นี่หาได้จากสูตร pH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน ง่ายมากคือถ้าเราหาโมลาร์ของสารละลายกรดได้เราก็จะรู้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนแล้วเราก็สามารถมาหาค่า pH ได้นั่นเอง จากความเดิมตอนที่แล้ว pH มีตั้งแต่เท่าไหร่นะลูกค่าของ pH มีตั้งแต่ 1 ถึง 14 เนาะ1ถึง 14 นั่นเอง ก็แปลว่า pH เนี่ยมันก็จะไม่เกินนี้หรอก โอเคค่ะ ไปที่หน้าต่อไปค่ะ ไปที่โจทย์ข้อต่อไปเลยค่ะ จงหา pH ของสารละลายไฮโดรคลอริกเข้มข้น 0.2 โมลาร์อ่ะเราอยากรู้ pH เราก็ต้องรู้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน ดังนั้นก่อนอื่นเราต้องมาเขียนสมการการแตกตัวของกรดก่อนเนาะ HCl เป็นกรดแก่ เป็นกรดแก่ค่ะ บวกกับน้ำไหมคะ บวกค่ะ กรดจะบวกน้ำทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นกรดอ่อนหรือกรดแก่เนาะ เครื่องหมายลูกศรหัวเดียวเพราะแก่ค่ะ แตกตัวเป็นไฮโดรเนียมไอออน บวกกับคลอไรด์ไอออนนั่นเอง โจทย์กำหนดมาว่า กรดตัวนี้เข้มข้น 0.2 โมลาร์ ดังนั้นมันก็จะแตกตัวให้ไฮโดรเนียมไอออนเท่ากับ 0.2 โมลาร์ด้วยเช่นกัน เรามาหาค่า pH กันค่ะ pH หาได้จากสูตร ลบ log ความเข้มข้นของ H3O บวก แทนค่าไปเลยค่ะ ลบ log ทีนี้การแก้ค่า log เนาะเราจะต้องทำให้ตัวเลขของเราเน่ะเป็นเลขจำนวนเต็ม แล้วก็คูณด้วย 10 ยกกำลังเนาะนั่นมันก็คือ 2 คูณด้วย 10 กำลังลบอะไรคะลบ 1 นั่นเอง เพราะว่ามันเป็น 0.2 เนาะทีนี้การแก้ log เดี๋ยวอธิบายในห้องนะคะ ตอนนี้ค่ะ วิธีทำที่ง่ายๆ ก็คือเราจะปัดให้ลบ1มาอยู่ข้างหน้า log ปัดมาอยู่ข้างหน้า log ลบ1มาเจอกับลบ log ก็จะกลายเป็นลบ1มาเจอลบก็จะกลายเป็นบวก1นะคะ1แล้วก็ส่วนที่เหลือก็คือลบ log 2ตรงนี้เนาะเราก็จะเป็น 1 ลบกับ log 2เดี๋ยวครูอธิบายในห้องนะคะ อธิบายตอนนี้เหรอเธอตอนนี้เหรอดีไหมก็ดีนะอธิบายในห้องดีกว่าครูรู้สึกครูเป็นไบโพล่าแล้วล่ะ คิดเองเออเอง เพราะไม่มีนักเรียนตอบไงครูเลยต้องตอบเอง โอเคค่ะ1ลบกับ log 2 log 2มีค่าเท่ากับ 0.3010 เนาะดังนั้นคำตอบก็คือ 0.699 มะก็ประมาณ 7 เนาะประมาณ 7 โอเคค่ะ ตอบได้แล้วค่ะ ข้อนี้ตอบ pH ของข้อนี้เนาะ pH ของไฮโดรคลอริกเท่ากับ 7 นั่นเอง pH ไม่มีหน่วยนะคะอ่ะเดี๋ยวถ้ามีที่ว่างเดี๋ยวครูอธิบายตรงลบ log เนาะตอนนี้ไปก่อนอ่ะลืมตรงนี้ค่ะ ลืมตรงนี้นิดนึงลืมตรงนี้นิดนึงที่บอกว่าไฮโดรคลอริกมันเป็นกรดแปลว่ายังไม่ว่ายังไง pH มันก็จะไม่เกินเท่าไหร่คะ มันเป็นกรด pH จะไม่เกิน 7 ข้อนี้ อ้าว โอ้ยผิดหมดเลยอ่ะ มันไม่ใช่7สิมันต้องเป็น0จุดอะไรเอ่ย เนี่ยเห็นไหมไม่มีใครเตือนครูเลย ครูต้องดูเอง มันก็จริงอะเนาะ ใครจะไปเตือนครูล่ะ โอเคค่ะ เอาใหม่ค่ะ ตอบเท่ากับประมาณ 0.7จ้ะไม่ใช่ 7 ขอโทษค่ะ ขออภัยเป็นอย่างสูงค่ะ ประมาณ 0.7 เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นข้อนี้ pH ไม่เกิน 7 นะคะ ข้อนี้ถูกต้องจ้า ไปเลย ข้ามไปข้อต่อไป ในทางกลับกันถ้าเรารู้ pH เราก็สามารถคิดกลับให้เป็นความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนได้เนาะ อย่างข้อนี้บอกว่ากรดไฮโดรโบรมิก HBr ของเรามี pH เท่ากับ 3 จงหาความเข้มข้นของกรดนี้ เนื่องจากว่าเราสามารถหา pH จากสูตร pH เท่ากับลบ log ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน ทีนี้เรารู้ pH pH มีค่าเท่ากับ 3 แทนค่าไปค่ะ 3 เท่ากับลบ log ไฮโดรเนียมไอออน ถ้าเราอยากรู้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน H3O บวกมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะย้ายลบ log มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ย้ายลบ log มาเป็นตัวหารเนาะ เวลาแก้ลบ log เราจะกลายเป็น 10 ยกกำลังค่ะ ลบ pH ก็คือลบ3เนาะตรงนี้นั่นเอง โอเค ดังนั้นตรงนี้ก็จะตอบได้แล้วค่ะ ว่าความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเท่ากับ 10 ยกกำลังลบ 3 โมลาร์ตอบได้เลยจ้า ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเท่ากับ เราเขียน 1 ด้วยก็ได้ 1 คูณ 10 กำลังลบ 3 เพราะว่ามันเป็นค่าเดิมค่าเดียวกันเนาะ เรียบร้อยค่ะ อ่ะ ไปหน้าต่อไป เมื่อมี pH ก็ต้องมี pOH อันนี้ความหมายน่าจะคล้ายๆกับ pH แต่ว่าบอกในลักษณะของความเป็นเบสเนาะ pOH หาได้จากสูตร pOH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของ OH ลบนั่นเอง โอเคค่ะ ข้อนี้น่าจะมีที่เยอะเนาะ เดี๋ยวครูจะได้สอนพูดถึงการแก้ล็อกนิดหนึ่ง อึบอึบอึบนี่เยอะอยู่ เยอะอยู่ เยอะเลยแหละ โอเค อ่ะ